ก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคย ในวันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่ก็คือเกม Plants versus. Zombies นะซึ่งก็ อันนี้กลับมาเล่นภาคแรกนะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ Terraria เนี่ยผม ทำเสร็จแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยยังไม่ได้ลงเพราะว่าฟาร์มใหญ่ ก็เลยมาหาอะไรทำรอก่อนก็คือการเล่นเกม Plants versus. Zombies นี่แหละ เพื่อเป็นการเสียเริ่มกันเลยฮะ ถ้าเสียงเพลงเนี่ยมันรบกวนท่านก็ โปรดขออภัยนะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีตั้งค่าให้ปรับเสียง ดูสิ เสียงมากเลย อันนี้ยังเป็นแค่ช่วงฝึกสอนอยู่นะฮะ แต่สักพักหนึ่งแล้วก็สู้จริงๆละ วันนี้เล่นสักห้าด่านก็พอ ก็อาจจะไม่ค่อยพูดนะ เพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรให้พูดแล้วก็ เงียบๆหน่อย แต่ก็มันจะมีบางวันที่ผมเนี่ยไปคอลแลบกับคุณหมูหยองนะ ก็ ถ้าวันไหนผมไม่ได้ลงคลิปก็ อาจจะมีสิทธิ์ที่ผมเนี่ยไปทำคลิปกับคุณหมูหยองก็ไปดูก็ได้ ถ้าผมเล่นเกมไม่เสร็จผมควรเล่นภาคสองไหมเนี่ย เราจะไปกันถึงแค่ด่านตรงนี้ก็พอแล้ว เอาแค่ตัวระเบิดแล้วก็เสร็จ ตอนนี้เราได้ตัวละครใหม่ฮะ ก็คือเป็นดอกทานตะวันให้แสงเฉย ไอ้คลิปซอม Plants vs Zombies น่าจะมีเยอะอยู่หรอกเพราะว่ามันมีมินิเกมอยู่หลายอัน แล้วแต่ละมินิเกมก็ไม่ได้น้อยๆด้วย แต่ผมคงไม่ทำบ่อยขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันเกมมันไม่น่าสนใจ อ่าทำไปแค่บางช่วง ไม่กระทำตลอดเพราะว่า หมดมุก ไม่มีอะไรเล่น มา Final Wave ฮะ ไอ้ที่ผมมาเล่นไอ้ Plants vs Zombies นี่มันมันไม่ได้หมดมุกขนาดนั้นหรอก ก็แค่ว่ามันมีเพื่อนเนี่ยชวนเล่นเฉยๆมันก็ให้มาเล่นเกมนี้ ผมก็ไม่ไม่ได้ติดขัดอะไรมากเพราะว่ามันก็ไม่มีเล่นอยู่แล้ว ก็มาเล่นแม่งกันเลยก็ได้ แล้วก็วันนี้ตอนสามทุ่มผมน่าก็จะไป เล่นกับช่องหมูหยองเหมือนเดิมแล้วมั้ง ผมไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเล่นอะไรกับช่องหมูหยองแต่ก็ เขาให้เรโวเล่นอะไรผมก็เล่นไปผมไม่ขัดนะเกมเขาติเขาเล่นพาเล่นอะไรก็สนุกไปหมด ตอนนี้ก็แค่ ได้ทำได้แค่เรียนรู้ไปก่อนนะว่า YouTube เดี๋ยวต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ไอคลิปช็อตที่ผมลงไป ล่าสุดอะ ผู้ติดตามขึ้นตั้งยี่สิบเจ็ดคนนะผมโคตรภูมิใจเลย แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนภูมิใจตามหรือเปล่านะแต่ว่า เจ้าของช่องภูมิใจแล้วคราวนี้ โคตรสุดยอดเลย เดียวปาไปยี่สิบเจ็ดผู้ติดตาม ตอนนี้เหมือนจะมีซอมบี้ตัวใหม่ก็คือซอมบี้ ใส่ หมวกมานะเป็น เป็นหมวกกันซึ่งอึดเลือดประมาณยี่สิบแต่บางท่านนับถ้านับตามเป็นแบบ พวกเม็ดกระสุนเลือดทีละหนึ่งเลือดทีละหนึ่งอะไรเงี้ย ไอ้ตัวนี้ยิงยี่สิบนัดก็ตายแล้ว แล้วก็ ถ้าผมลงคลิปนี้ไปแล้วแล้วมันดูแปลกๆก็จงรู้ให้ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนโปรแกรมอัดแล้ว ผมก็เลยยังไม่ค่อยชินกับโปรแกรมใหม่ๆเท่าไหร่ ก็ต้องปรับตัวนิดนึง โปรแกรมใหม่นี้มันทำ หน้าจอเกมผมมันเล็กลงนิดนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้เราได้ตัว ใหม่มาเป็นตัว วอลนัทนะซึ่งเป็นกำแพง กำแพงมันฝรั่ง ตอนนี้ยังไม่มีตัวใหม่เข้ามา แล้วก็ เราได้ปลดล็อกพื้นที่ครบห้าแถวเรียบร้อยตอนนี้ก็สบายแล้ว วางวันกันไว้ว่าวันนี้เลือดอึดเลือดอึดมากเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปกลัวเขาว่ามันจะว่ามันจะตาย แต่ถ้าผมต่อแค่สิบห้าด่านอาจจะดูน้อยไปนะ เวลามันน้อยหรือว่าแล้วว่า แค่ว่ามันจบเร็วเกินไป ถ้าคิดถ้าผมเล่นจบห้าด่านแล้วคลิปมันน้อยไปเอยเวลามันน้อยไปผมก็จะต่ออีกนะ สักสิบห้าที อันนี้ก็น่าจะพอนะ ให้มันได้แค่สิบห้าทีก็น่าจะ ดูไม่นานมากแล้วก็ไม่เร็วมากเกินไป ยังพอดูได้ ตัวเกราะมา เราวางตัวครบแล้วแล้วก็ ชิลไปฮะ อันนี้ก็จะเป็น Final Wave แล้วนะ โอเค ระเบิดเพื่อเร่งเวลา อันนี้ได้เสียม เอาไว้ขุด นี่วะ อ่ะ โอเค มา ต่อกันที่ เลเวลห้าฮะ เจ้าของบ้านนะ ผมใส่ไปเอาไม่เป็นไร ให้เสียมมาขุดเอพวกนี้เนาะ โอเค แล้วไงต่อ อ่ะ เป็นลูกเรือละ อะไร อันนี้เส้นห้าไป ใช้มันฝรั่ง กิ่งไปงี้ โอเค ดาเมจเดียวตาย อันนี้สองที อันนี้ ทรงน่าจะแรงกว่าที่แล้ว เอาไปใส่ตรงนี้ดีกว่า เกมมันคือลูกระเบิดดีๆ แล้วก็เหมือนจะสามารถ ต่อไปได้เลยนะถ้าโดน ก็ดี ตรงกลางเลย ไป ไปข้างหลัง ตรงนี้เยอะ ก่อม็อบเหรอหนีคนแรกเลย เสียงผมมันจะดูเฉยๆนะเพราะว่าตอนนี้มันก็ เหนื่อยนิดนึง แต่ไม่ถึงกับว่าจะเหนื่อยจนจะหลับ อย่างมากก็จะแค่หาว มันจะขนาดนี้ รอ ได้เป็น เหมือนถั่ว โปเตโต้มิน มินหรือมัน โอเค เลเวลหกเนี่ยผมว่าเอาไปต่อ อี พี หน้าดีกว่า อี พี นี้เราก็เล่นแค่สักห้าเลเวลก่อนเดี๋ยวเราซิมีกี่เลเวล อี พี หน้าเนี่ยจะต่อจนถึงเลเวลสิบเลยเป็นเลเวลสุดท้าย แล้วจะค่อยไปต่อคืนสอง อี พี ที่สามก็ได้ อี พี นี้เราต่อกันแค่ห้าเลเวล แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีประมาณเท่านี้แหละฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เยอะนะเพราะว่า ผมเนี่ยต้องการแค่คอมเมนต์คอมเมนต์มันคุยสนุกดี อันนี้อะไร ทวิตแมว คลิปนี้ก็ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ